Ampunese amburantina teandru วันนี้เป็นอะไรเนี่ยทำคลิปเก่งมากเลยโค้ชลูกปัดวรินพัทธ์ หาแม่หมอวริน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Varrynn Tarot ช่องแห่งการดูดวงที่จะทำให้ทุกท่านไม่จำเป็นต้องดูดวงอีกต่อไป เพราะมีเทคนิคดีๆให้ทุกท่านนำไปปรับใช้กับตนเอง ให้พลังงานดีหากพลังงานดีดวงดี วันนี้เรามาแบบสั้นๆบ้างเนาะ ดึกมากแล้วค่ะแต่อยากเปิดคลิป เขาหรือเธอคนนั้นใจตรงกับฉันบ้างไหมขอใบเดียวเลยค่ะ สับกริดและหยิบฟึบ King of Wands ใจตรงกันจ้า จบเลยไหม เอาต่อ ตรงกันแล้วมันจะเป็นยังไงมันจะดีต่อไหม เวลาเหลือ Nine of Wands ดีค่ะ เดี๋ยวมันจะเกิดการ take action แบบพุ่งเป้าแล้วนะ เตรียมตัวรับให้ดีๆ อิสระเบาสบายเป็นความรักความสัมพันธ์นะคะ ต่อจากนี้นะ ที่มันแบบ fulfill เติมเต็มอิสระไม่บีบบังคับ ยังเป็นตัวของตัวเอง support กันและกันเกื้อกูลกันเข้าใจความฝันกันและกัน รักที่ตัวตนกันเอง จริงๆเด้อ แต่ปรับความคิดมากให้ได้แล้วก็ บางความสัมพันธ์ <laughs> มีคนเข้ามาให้เลือกด้วย แล้วก็มีคนที่เป็นคู่แข่งของคุณด้วยนะ จริงๆ บางท่านจะแบบ ไปลงเอยกับไม้เบื่อไม้เมาไหมคู่กัดกันแต่รักอะรู้สึกดีต่อกันแต่ แบบสู้กันสุดฤทธิ์นิดนึงจ้ะ Nine of Pentacles รวย นิสัยรวยทำมาหากิน หรือหาเงินได้หลายช่องทาง ไม่อดแน่นอน ไม่ได้พากันดิ่งค่ะ พากันทำงานขยันทำมาหากิน งอกเงย ปึ้งปึ้งปึ้งออกมาแล้วนะ Six of Swords จ้ะเป็นคนที่รักตนเองสุดๆเลยนะไหนว่าจะใบเดียวใบเดียวก่อนแล้วก็สนุกสนานค่ะ ใจตรงกันยิ่งกว่าอะไรสามใบสุดท้ายเด้อ จะเป็นยังไงไปปรับตรงให้แต่ละเคสนะแต่ โค้ชบอกเลยว่ามันเลิศมาก เร็วๆนี้เลยค่ะ จะได้รับข้อมูลข่าวสารดีๆเร็วๆนี้นะ สิ่งที่เคยเจ็บเคยจบผ่านมามันจบไปแล้วไม่ต้องเอามาคิดเลยนะ หลังจากนี้มันจะมีแต่เรื่องดี เรื่องดี นะคะ อะไรที่เคยติดเคย stuck ไว้ค่ะ ที่มันทำให้เราแบบไม่รู้จะไปยังไงต่อมันจะได้รับการคลี่คลายมันจะได้เลือกกันแล้วนะ ปิดจบค่ะ ตระกูลหนึ่งขึ้นมาเยอะมากค่ะ รอรับความปัง รอรับความสมหวังได้เลยค่ะ เขากับคุณ เธอกับคุณ ใจตรงกันค่ะ